สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำนะคะ การ ผ่าหัวบอนสีการเพาะหัว หัวบอนสีนะคะ ให้ออกและไม่เน่านะคะ ซึ่งพี่กันตรีก็หาวิธีนะคะ หาวิธี หลายอย่างนะคะที่เอามาเพาะนะคะ ซึ่งพี่กันตรีก็เพาะไปประมาณ สี่ห้า ครั้งละเนาะ ก็เน่าทุกทีเลยนะคะเพื่อนๆนะเสียหมดเลย นะคะ อันนี้ก็เน่านะสอง เนี่ยเน่านะคะ เสียหมดนะคะ พี่กันตรีก็เลยหาวิธีใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยจะเอามาฝากเพื่อนๆว่าพี่กันตรีใช้อะไรเพาะนะคะ ซึ่งวิธีของเพื่อนๆก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็ ใช้ดินเนาะบางคนก็ใช้ทรายอะไรเงี้ยเนาะ บางคนก็ใช้ขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ นะแต่วันนี้นะคะพี่กันตรีก็มีวิธีการเพาะหัวบอน นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดเนาะพี่กันตรีก็ค้นพบละดูจาก YouTube ของเพื่อนๆด้วยอะไรด้วย นะคะ อันนี้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอาออกไปบ้างแล้วนะคะเนาะ ก็เลยจะมาฝากเพื่อนๆนะเผื่อว่า เพื่อนๆคนไหนสนใจจะเพาะบอนนะคะ ก็มาดูนะคะ นะสำหรับ วัสดุที่ใช้นะคะพี่กันตรี ตัวนี้นะคะที่ใช้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าวัสดุเพาะนะคะ ก็ไปไม่แพงนะคะ ไปซื้อแถวร้านเกษตรนะคะ นะร้านขายต้นไม้เนี่ยเขามีนะคะ บอกเขาว่าเป็น วัสดุเพาะนะคะ เพื่อนๆไม่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ เนาะก็ไม่ไม่แพงนะเพื่อนๆ ถุงนึงประมาณยี่สิบบาทเนี่ยวัสดุเพาะเนี่ย จะเป็นลักษณะดินที่มีลักษณะบางเบานะคะเนาะ ไม่แน่น นะพี่กันตรีก็ใช้ไปเยอะแล้วนะคะ ซื้อมาสองถุงนะคะ ลองมาดูนะนี่คือวัสดุเพาะของพี่กันตรีนะคะ เขาเรียกวัสดุเพาะนะคะ นะ แล้วเสร็จแล้วอีกตัวนึงแต่ว่าพี่กันตรีไม่ทำให้ดูนะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าปูนแดงนะคะ เวลาผ่าหัวบอนนะคะพี่กันตรีก็จะใช้ปูนแดงเนี่ย ผสมน้ำแล้วก็แช่ลงไปนะคะ นะอันนี้เป็นปูนแดงนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ในถุงนะคะเป็นปูนแดง ซึ่งปูนแดงนะจะมีลักษณะเป็นกรดนะคะ จะช่วยอ่าจะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ นะ จะช่วยฆ่าเชื้อโรค ที่ติดมากับหัวบอนนะคะแล้วก็ จะทำให้บอนของเราเนี่ย ที่เราผ่าเนี่ย มีความแข็งนะคะ แข็งแล้วก็ไม่เน่าเสียนะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเป็นปูนนะคะ นี่มันแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเวลาจะเพาะเราก็ ใช้นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องปูนขาวเราใช้ปูนแดงแช่น้ำเลยแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ผ่าหัวบอนแล้วก็เอาแช่ แช่ในน้ำปูนก่อนนะคะจะเป็นปูนใสปูนแดงก็ได้ แต่ของพี่กตรีเนี่ยปูนแดงเลยเนาะ อ่าแช่ในปูนแดงสัก สิบนาทีนะคะแล้วก็เอามาแช่ น้ำยาเร่งรากนะคะเพื่อนๆลองดูนะน้ำยาเร่งรากได้พี่กันตีให้ดูนะ ผสมน้ำหน่อยแล้วก็เอา เอาหัวบอนที่เราผ่าเนี่ยเอาขึ้นมานะคะที่เราแช่น้ำปูนใส แล้วเราก็เอามา แช่เนี่ยแช่ในเขาเรียกว่าน้ำยาเร่งรากสักสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็บ่มเพาะ หัวบอนลงไปในวัสดุเพาะนะคะ นะอันนี้ก็งอกนะคะน่าชื่นใจนะ ในพี่กันตรีก็เอาไป ถอนออกไปหลายต้นแล้วนะคะเต็มถาดนี่ละทีแรกเนาะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะอันนี้ก็งอกแล้วนะคะ งอกหมดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะไม่เสียนะคะ คือพี่กันตรีจะสั่งหัวบอนมาประมาณห้าครั้งแหละนะ เสียไปประมาณสี่ครั้งนะคะ ไม่ได้สักต้นเลยเนาะอันนี้ก็ถือว่า ออกนะเอาเอาออกไปหลายต้นละนะ นี่นี่นี่กำลังออกนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ งอกทุกต้นเลย นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่นะงอกทุกต้นเลย ขาวๆนี่ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะเรามาดูอันนี้อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ก็งอกนะคะนี่งอกทุกต้นเลยเนาะ เห็นไหมคะทุกต้นเลยที่เราผ่านะทุกต้นเลย นี่นะคะงอกหมดละ อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะเพื่อนๆที่ขาวๆนี่สหัสเดชะนะคะ นะ เพื่อนๆดูนะ กระถางนี้ก็งอกนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสหัสเดชะทั้งนั้นเลยนะคะก็งอกแล้วนะคะเพื่อนๆ นะ คือหลังจากที่เราเอาหัวบอนบ่มแล้วนะคะเราก็ เดี๋ยวให้เพื่อนหนูจะใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้อย่างนี้นะคะ เอาน้ำรดก่อนนะคะไม่ต้องให้แฉะมากนะคะ ใช้ถุงพลาสติกคลุมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะคลุมไว้ก็ ประมาณหนึ่งเดือนแต่เพื่อนๆสามารถถ้าเรา ได้สักสี่ห้าวันแล้วก็มาเปิดดูนะคะถ้าน้ำไม่ค่อยมีนะหรือว่าความชื้นไม่มี เราก็ใช้กระบอกฉีดนะคะฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำใส่นะพี่กตรีจะใช้ถุงคลุมไว้อย่างนี้แหละ นะคะถุงไว้ตอนนี้ก็เปิด เปิดแล้วก็รดน้ำอ่ะมาดูนะคะ สำหรับอ่านี่นะคะเห็นไหม ออกหมดแล้วงอกหมดแล้วนะคะขาวๆใช่แล้ว อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ ขาวๆนี่นะคะ เพื่อนๆดูนะสำหรับภาชนะที่ใช้นะคะจะเป็นอะไรก็ได้เนาะอันนี้ เป็นอ่าที่ที่รองที่รองกระถางเนาะ พี่กันตรีก็ใช้ในที่รองกระถางนี่แหละ แต่เวลาเราฉีดพ่นนะไม่ต้องให้แฉะนะคะไม่ต้องให้เปียกคือไม่ต้องให้แฉะมากเดี๋ยวจะเน่าอีก นะบางคนใส่น้ำเยอะฉีดน้ำเยอะนะคะฉีด น้ำพอประมาณนะคะแค่เปียกเนาะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีที่พี่กันตรี ได้ค้นพบนะคะหลังจากที่เราเพาะบอนสี นะคะเน่าเสียไปประมาณสี่ครั้งนะคะเพื่อนๆก็ สั่งนะคะสั่งในเน็ตเนาะสั่งในเฟซ สั่งมาแต่ละครั้งก็เน่าหมดได้ครั้งนี้นะคะ ได้ครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดละ อย่าลืมนะคะใช้ดินเพาะนะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่ผิดหวัง หรือบางคนมีวิธีเพาะแบบไหนก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเนาะ นะถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะอันนี้ก็ ออกไปเยอะแล้วนะคะเอาไปปลูกเยอะละเนาะอันนี้ก็เหลือจะขึ้นมาใหม่อีก ก็เป็นอะไรที่ จะว่ายากก็ยากนะคะเพื่อนๆแต่เราต้องรู้จักวิธีนะคะ การเพาะบ่มบอนสีนะคะไม่เน่าเสียเลยนะคะไม่ให้เน่า นะ เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ก็ฉีดพ่นเอาบอกฉีดพ่นนะคะ ค่ะ นี่เป็นบอกฉีดนะคะเพื่อนๆบอกฉีดน้ำนะคะแล้วก็ฉีดน้ำธรรมดาแล้วนี่แหละ บอกฉีดน้ำนะคะ ต้นนี้หลายต้นก็น่าจะเอาออกได้แล้วนะคะแต่ว่าพี่กันตรีก็ยังไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ต้นนี้ก็น่าจะเอาปลูกได้แล้วนะคะ บางคนแค่แตกเขาก็ไปปลูกแล้วแบบนี้ก็ปลูกได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะปลูกนะคะ เอาออกใส่กระถางนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างนี้ก็ออกได้แล้วนะ นะคะ ก็สิ่งสำคัญก็อย่าลืมนะคะ เราผ่าหัวบอนเสร็จเราก็แช่น้ำปูนใสก่อนเนาะสำหรับเคล็ดลับพี่กันตรีเนาะ แช่น้ำปูนใสสักสิบนาทีนะคะแล้วก็ แช่ในน้ำยาเร่งรากสักสิบนาทีนะคะแล้วค่อยเอาออก แล้วค่อยเพาะแบบนี้แล้วก็ใช้ ถุงพลาสติกคลุมไว้นะคะ ถุงพลาสติกแบบนี้ นี่พลาสติกถุงแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะคลุมไว้ นะคะรดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะคลุมไว้นะคะ แบบนี้งอกดีนะคะเพื่อนๆไม่ผิดหวังเลย ไม่เน่าไม่เสียนะคะ เนาะ แต่ก็อย่ารดน้ำแฉะเกินไปนะคะเพื่อนๆเนาะ หัวบอนเราก็ยังใช้ได้อยู่ นะคะ